สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวาริชภูมิ วันที่ 1 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวกิตยาพร วรเชษฐ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวปุญญนุช อุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวอมรศรีระวัน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ร่วมต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อรับมอบนโยบาย และรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชน ในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิ ณ สหกรณ์โคนมวาริชภูมิ บ้านป่าโจด ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ วันที่ 2 ธันวาคม พันจ่าอากาศเอกพูนสุข ทะแพงพันธ์ นายอำเภอวาริชภูมิ มอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษา กศน.อำเภอวาริชภูมิ จำนวน 3 คน ที่เข้าร่วมโครงการเครือข่ายหมู่บ้าน ชุมชนร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดสระแก้ววารีราม เวลา 9 นาฬิกา ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ หอประชุมอำเภอวาริชภูมิ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 8 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวาริชภูมิ และครูกศน.ตำบลปาโหล จัดกิจกรรมโครงการ ผู้สูงวัยใส่ใจรักการอ่าน ณ กศน.ตำบลปาโหล โดยจัดกิจกรรมหมึกถุงเท้าการบูน และตะกร้าห้องสมุดรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 19 คน วันที่ 9 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยข้าราชการ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 11/2565 ประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวาริชภูมิ และครูกศน.ตำบลหนองลาด จัดกิจกรรมโครงการผู้สูงวัยใส่ใจรักการอ่าน ณ ศาลาประชาคมบ้านค้อ ตำบลหนองลาด โดยจัดกิจกรรมหมึกถุงเท้าการบูน และตะกร้าห้องสมุดรักการอ่าน วงล้อสะกดคำ เพื่อส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 22 คน 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอวาริชภูมิ นำโดยผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรครู นักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬากศน.สกลนครเกม ครั้งที่ 10 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองสกลนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรครู และผู้เรียนให้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ณ ศูนย์อนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านโคกตาดทอง หมู่ที่ 5 ตำบลค้อเขียว โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 20 คน วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยเครือข่ายกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชินีสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ให้ทรงพระหายจากอาการประชวร มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 ครั้งที่ 6 กลุ่มสนม ณ สนามกีฬาจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ที่ 23 ธันวาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 การขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกกันน็อก 100% ณ กศน.ตำบลวาริชภูมิ โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 20 คน วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 บรรณารักษ์ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ ร่วมกับครูกศน.ตำบลวาริชภูมิ จัดโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อประชาชนในตำบล ณ ศาลาประชาคมบ้านขอนขว้าง หมู่ที่ 8 ตำบลวาริชภูมิ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 25 คน ในวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 บรรณารักษ์ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ ร่วมกับครูกศน.ตำบลค้อเขียว จัดโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อประชาชนในตำบล ณ บ้านโคกตาดทอง หมู่ที่ 5 ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 29 คน และในเวลา 13 นาฬิกา กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างอาชีพ โดยจัดกิจกรรมหมึกถุงเท้าการบูน มีผู้เข้าร่วมจำนวน 20 คน ณ ศาลาประชาคม ตำบลปาโหล อำเภอปาโหล จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม ผอ.กศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคคล หลักสูตร การเขียนโครงการและประเมินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมเอราวัณ โรงแรมพีซีแกรนด์พาเลซ สกลนคร 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวปุญญนุช อุประ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ณ ห้องราชพฤกษ์ชั้นที่ 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอวาริชภูมิ เป็นเจ้าภาพ ประชุมคณะทำงานเพื่อพัฒนาหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร และในเวลา 15 นาฬิกา กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดมุทิตาจิตให้กับ นางเรืองอุไรพิบูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ยกย่องเชิดชูเกียรติในคุณงามความดีที่ได้กระทำตั้งแต่รับราชการมา และลาออกจากราชการ ณ กศน.อำเภอวาริชภูมิ โดยมีผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสว่างแดนดิน และผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพังโคน ร่วมมุทิตาจิตในครั้งนี้